หรีดยังทักต้นรักอยุธยา วันนี้ รับบทบาทเป็นชายใหญ่อนุพรศักดิ์ครับพี่น้องนายวันนี้รับบทบาทเป็นเจ้ายอด
แม่ส่งหวาน ส่งยิ้ม ผ่านสื่อสวีนะสวัสดีครับ
เช็ค ผมชื่อชายใหญ่ไม่มีใครโต้แย้งและไม่มีใครมาแข่งขัดข้า นี่หลงรักหญิงน้อยล่องรอยนางปรารถนารักหญิงน้อยล่องรอยปรารถนาใครขัดใจข้าควรใคร
ผมชื่อเจ้ายอดอยู่กับชายใหญ่พี่ผมรวยหลาย พวกเราพี่ผมรวยหลายพวกเรา ถ้าใครมาซาหาเดี๋ยวมันต้องเศร้าขอเอ่ยมูลเข้า และขอเอ่ยและมูลเข้าก้าวใคร
เกลียดไอ้ใบโถ
ใช่
ใจแทบบ้าจะไม่ปล่อยเวลาเริ่มไร
ชายใหญ่นั้นเป็นลูกของบานแย้มกับคุณพระ
สวัสดีครับพี่ชาย ทุกวันนี้ผมได้พี่
ซึ่งมีความเกลียดชังเจ้าใบ
ถึงมีกินมีอยู่มีใช้ แต่เกลียดผมรู้พี่เกลียดใครผมรู้เลย
มึงรู้เหรอกูเกลียดใคร
รู้ก็มีใครในบ้านมีไอ้ใบคนเดียวมันกวนจริงพี่ผมไม่ชอบขี้หน้าเหมือนกันนะ
ไอ้ใบ
เออ
ที่กูเกลียดมันเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรพี่
แม่เกลียดมันทุกคนเกลียดมันแต่ ชายกลางพร้อมด้วยพ่อกับรักมัน
ก็ไม่รู้จะไปอีหนอห่อหมกมันทำไมเลย
แล้ววันนี้ชายกลางหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่หรือแอบไปหายใบวะ
ไม่ได้นะไก่กันไม่ได้เสนียดจังไรกูไม่ชอบ
เออ จริงพี่
เพราะฉะนั้นแล้วไปขัดขวางมัน
เชิญเลยพี่
ค่ำคืนเดือนหงายขี่ควายจะไปแทงเล็ดค่ำคืนเดือนหงายขี่ควายจะไปแทงเล็ด
ฮันน่ะ
มติของรัฐบาลเขาเลิกใช้ถ่านหันมาใช้แก๊ส
ปวดหัวเร็วๆไวๆฮะเนี่ยถ้าปวดหัวเร็วๆไวๆทันอกทันใจและประสาทนอแรด
แม่จ๋าถ้าอยากจะรวยแม่จ๋าถ้าอยากจะรวยงวดนี้แทงหวยสอง
แปด
แน่นะ
ถูกดิ
ออกนะ
ด้วยความเกลียดเจ้าใบ
ออกดิต้นละ
เฮ้ยไปเว้ย
และเห็นชายกลางหายไปเดี๋ยวต้องไปหาเจ้าใบแน่จึงเดินทางไปหาเจ้าใบ ท่านผู้ชมครับ ฉากนี้เราจะพาท่านผู้กับ ลิเกซุปเปอร์ฮีโร่คนแรกของเมืองไทยทีเดียวครับ เขาเป็นน้องชายคนรองครับน้องเนกกี้เดอะคอมเมเดียนพระเอกผู้มีสไตล์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักทีเดียวครับขอบคุณท่าน